กล้วยและช็อกโกแลตกระตุ้นหรือไม่กระตุ้นไมเกรนกันแน่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการ 5 นาทีดีต่อสุขภาพ หลังจากที่ EP ก่อนนะคะ ก็ได้พูดถึงอาหารที่กระตุ้นไมเกรนนะคะ ซึ่งในข้อมูลที่ทำมา ก็พบว่ามีอาหาร 2 อย่างที่ยังเป็นข้อกังขากันอยู่ นั่นก็คือกล้วยและช็อกโกแลตค่ะ ซึ่ง 2 อาหารนี้นะคะ ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ หรือว่ายังมีข้อมูลที่ขัดแย้งกันอยู่ เดี๋ยวมาฟังกันค่ะว่าอาหารทั้ง2อย่างนี้ตกลงคนที่เป็นไมเกรนนั้นสามารถทานได้หรือทานไม่ได้ อาหารอย่างแรกนั้นก็คือกล้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินที่เขาแชร์กันมาว่าการทานกล้วยนั้นไม่ได้กระตุ้นทำให้เกิดไมเกรน แถมยังช่วยป้องกันไมเกรนด้วยค่ะสำหรับข้อมูลตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นข้อมูลที่ยังไม่ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันอาจจะมาจากส่วนหนึ่งของงานวิจัยที่พบว่าในคนที่เป็นไมเกรนนั้นมีปริมาณแมกนีเซียมในร่างกายลดลง ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีการหดขยายตัวของหลอดเลือดที่ผิดปกติในคนไข้ไมเกรนนะคะ ดังนั้นจึงอาจเป็นที่มาของความเชื่อที่ว่าการทานกล้วยนั้นช่วยป้องกันไมเกรน เนื่องจากในกล้วยนั้นมีปริมาณแมกนีเซียมสูงค่ะ ดังนั้นการกินกล้วยเข้าไปเยอะๆ อาจจะช่วยทำให้ในร่างกายมีแมกนีเซียมมาก แล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการหดขยายตัวของหลอดเลือดในคนที่เป็นไมเกรนนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ได้มีกระแสที่ต่อต้านในความเชื่อนี้อยู่นะคะ เนื่องจากว่ายังไม่ได้มีข้อมูลยืนยันชัดเจนว่าแมกนีเซียมในกล้วยนั้นจะสามารถที่จะช่วยลดอาการของไมเกรนได้ หรือว่าทานกล้วยนั้นไม่ได้ทำให้กระตุ้นการเกิดไมเกรนได้ เพราะจากข้อมูลที่เคยมีอยู่เดิมแล้วนั้น การทานกล้วยโดยเฉพาะกล้วยที่สุกงอมยังคงเป็นสาเหตุหนึ่งที่กระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนกำเริบได้ค่ะ จากข้อมูลตรงนี้ก็เลยพอสรุปได้ว่าการทานกล้วยนั้นไม่ได้ช่วยป้องกันการเกิดไมเกรน และสามารถกระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนในคนไข้บางรายได้ด้วยค่ะสำหรับอาหารอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือช็อกโกแลตค่ะ รวมไปถึงโกโก้ด้วยนะคะ ซึ่งแต่เดิมเชื่อกันว่าช็อกโกแลตนั้นมีสารฟีนิลเอทิลามีน ซึ่งกระตุ้นทำให้เกิดอาการปวดศีรษะแบบไมเกรนได้ แต่ก็ได้มีงานวิจัยออกมาโต้แย้งนะคะว่าการทานช็อกโกแลตนั้นไม่ได้กระตุ้นทำให้เกิดอาการปวดหัวไมเกรนค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ได้มีคนอธิบายว่าในช็อกโกแลตนั้นอุดมไปด้วยทั้งนมและน้ำตาล ซึ่งอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่กระตุ้นทำให้เกิดอาการไมเกรนได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นการเลือกช็อกโกแลตอาจจะต้องเลือกเป็นพวกดาร์กช็อกโกแลตซึ่งมีปริมาณนมและน้ำตาลที่ลดลงค่ะ ดังนั้นการทานช็อกโกแลตนั้นยังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าจะกระตุ้นหรือไม่กระตุ้นทำให้เกิดอาการปวดไมเกรนค่ะ จากข้อมูลที่ให้ไปอาจจะยังงงๆนะคะว่าตกลงกินกล้วยได้ไหมกินช็อกโกแลตได้ไหมนะคะสรุปให้ตรงนี้นะคะสำหรับกล้วยแล้วนะคะยังไม่มีข้อมูลที่ยืนยันชัดเจนว่าการทานกล้วยนั้นช่วยป้องกันไมเกรนและในทางเดียวกันก็อาจจะกระตุ้นไมเกรนได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับช็อกโกแลตนั้นก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะคะว่าการทานช็อกโกแลตนั้นกระตุ้นไมเกรนหรือไม่นะคะถ้าจะนำเอาไปใช้นะคะวิธีง่ายๆเลยคนที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนบ่อยๆนะคะลองจดข้อมูลดูว่าทานอาหารประเภทไหนแล้วทำให้เกิดไมเกรนและก็พยายามทำต่อเนื่องดูสักเดือนหนึ่งนะคะเราก็พอจะรู้ว่าอาหารประเภทไหนที่กระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนเพราะว่าแต่ละคนก็ตอบสนองกับอาหารแต่ละชนิดไม่เหมือนกันค่ะและสำหรับใครที่อยากทานอาหาร2อย่างนี้นั่นก็คือกล้วยแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะอาจจะแนะนำว่าลองทานกล้วยที่ไม่ได้สุกงอมมากนะคะแล้วสังเกตดูว่ามีอาการไมเกรนเกิดขึ้นไหมส่วนคนที่ชอบทานช็อกโกแลตก็แนะนำว่าลองทานเป็นพวกดาร์กช็อกโกแลตดูค่ะที่มีปริมาณน้ำตาลแล้วก็ปริมาณนมที่ค่อนข้างน้อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะนอกเหนือจากช่องทาง YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกซึ่งอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะยังมีช่องทางอื่นๆได้แก่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพสามารถติดตามทั้งคลิปแล้วก็คอนเทนต์เนื้อหาอื่นๆได้เลยค่ะกดถูกใจแล้วก็กด See First เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆล่าสุดของเราด้วยนะคะและสำหรับใครที่เล่น LINE แล้วก็ TikTok เราก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆอัพขึ้นทั้ง2ช่องทางนี้ด้วยค่ะเข้าไปที่ @bunditphysio แล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่าลืมสมัครสมาชิกทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ